ในวันนั้นเมื่อพระองค์ทรงประชุมพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์พร้อมกันแล้ว ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเรียกว่าหัวข้อใจความหรือสาระแก่นสาร สั้นๆของพระพุทธศาสนา ด้วยบทบาลีว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่กระทำซึ่งบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้บริบูรณ์ ถึงพร้อมสจิตตปริโยทนังและสจิตตปริโยทปนัง การทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนัง สามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอให้ทำในใจถึงข้อที่ว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายกันก่อนเอตังพุทธานาสาสนังนี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หรือถ้าจะไม่ไม่ไม่แปลก็ว่านี่เป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ใช้คำว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ย่อมแสดงว่าพระพุทธเจ้ามีมาก คำว่าพุทธะนั้นแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รู้ก็คือรู้สิ่งที่ควรจะรู้จริงๆรู้ถึงที่สุด ผู้ตื่นก็คือตื่นจากนอนตื่นจากหลับไม่มีความหลับอีกต่อไป จึงเป็นผู้เบิกบานคือเป็นสุขเกษมสำราญอย่างยิ่ง นั้นผู้ใดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยแท้จริงถึงที่สุดแล้วก็เรียกว่าพุทธะ พระพุทธะทั้งหลายทุกองค์จะสอนโดยหลักคำสอนสามข้อนี้ทั้งนั้น ว่าไม่กระทำบาป ว่ากระทำกุศลแล้วก็ทำจิตให้ผ่องแผ้ว ไปลองคิดดูเถอะว่ามันจะขัดกับคำสอนของใครที่ไหน จะขัดกับคำสอนในศาสนาไหนทุกๆศาสนาในโลกนี้มันก็ไม่มี ไม่มีศาสนาไหนในโลกนี้ที่จะมีคำสั่งสอนที่ขัดกันกับหลักสามประการนี้ว่าจงเว้นการทำบาปจงกระทำความดีจงทำจิตให้บริสุทธิ์ ที่จะทำการเว้นจากความบาปชั่วทั้งปวง มันก็ต้องมีความรู้ว่าอะไรเป็นบาปก็รู้ว่า บาปแล้วก็ไม่ทำ จะทำความดีก็ต้องรู้ว่าอะไรเป็นความดีรู้ว่าเป็นความดีแล้วก็ทำจะทำจิตให้บริสุทธิ์ขาวรอบมันก็รู้ว่าทำอย่างไร แล้วก็ทำให้จิตบริสุทธิ์ขาวรอบ รู้อย่างไรจึงจะรู้ในครบครบถ้วนทั้งสามประการนี้ ก็คือรู้ ถึงที่สุด สรุปได้ในคำพูดสามพยางค์ว่า มันเป็นเช่นนั้นเองเช่นนั้นเอง สามพยางค์ว่าเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองเช่นนั้นเอง ใครรู้ถึงเช่นนั้นเองถึงที่สุดแล้วเรียกว่าเขารู้จริง เขารู้ว่าบาปมันเป็นเช่นเช่นไร ก็รู้ว่าบาปมันเป็นเช่นนั้นเองมันจะเผาเผา ลนให้คนที่ทำมันจะให้มีความทุกข์ แก่คนนั้นและแก่คนข้างเคียงบาปมันเป็นเช่นนั้นเอง รู้ความเป็นเช่นนั้นเองของบาปแล้วก็ไม่ทำ นี่ก็รู้ความดีหรือกุศลว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง คือทำทำเขาแล้วก็มีความสุข คนนั้นก็มีความสุข คนข้างเคียงก็มีความสุข ความดีมันเป็นเช่นนั้นเอง รู้ความเป็นเช่นนั้นเองแล้วก็ทำความดี ทำจิตให้บริสุทธิ์หมดจดขาวผ่องนี่ก็รู้ความเป็นเช่นนั้นเองที่เกี่ยวกับจิต ว่าจิตมันไม่บริสุทธิ์เพราะเหตุอะไรจิตบริสุทธิ์เพราะเหตุอะไร จิตเมื่อหมดไปจากกิเลสว่างไปจากกิเลสก็เรียกว่าขาวผ่อง พอกิเลสเข้ามาจิตมันก็ดำมืด นั้นเรา ก็ทำชนิดที่มันไม่ดำมืดให้มันขาวผ่อง ก็รู้ความเป็นเช่นนั้นเองของ ความขาวผ่องแล้วก็ทำ ความขาวผ่องของจิตนั่น คือไม่ไปจับยึดเอาอะไรว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของเรา ไม่ไปจับยึดเอาอะไรว่าเป็นตัวกูเป็นของกู ถ้าพูดอย่างธรรมดาสามัญก็เรียกว่ามันเป็นของธรรมชาติ เป็นของธรรมดา ไปเอามาเป็นตัวกูของกูมันก็เป็นคนบ้า เพราะมันจึงมีจิตที่มืดมนมันไปปล้นมันไปโกงเอาของธรรมชาติมาเป็นของตน ถ้าเราถือว่ามีพระเจ้า ก็ไปปล้นไปโกงเอาสมบัติของพระเจ้ามาเป็นของตนมันเป็นคนมืดเป็นคนบาปก็จะถูกลงโทษโดยความทุกข์ เนี่ยการที่ไปจับเอา สิ่งที่ไม่ใช่ของตนมาเป็นของตนหรือมาเป็นตัวตน นี่เรียกว่ามันมืด คือมันไม่รู้อะไรมันเหมือนกับความมืดของคนตาบอด มืดยิ่งกว่าอะไรหมดถ้ามันมืดด้วยตาบอด มืดกลางคืนมันยังพอดูอะไรเห็นบ้าง แต่ถ้ามืดของคนตาบอดแล้วก็ไม่เห็นอะไร นั้นจึงต้องมี ความรู้ความเข้าใจ ในการที่จะ ไม่ทำให้ผิด ในเรื่องอันเกี่ยวกับธรรมชาติ การที่จิตไปเอาอะไรมาเป็นตัวกูของกูนี่เรียกว่ามันผิดธรรมชาติ จิตตามปกติที่แท้จริง จะไม่หมายมั่นเอาอะไรเป็นตัวกูเป็นของกู เพราะว่าตัวเราของเรานี่ก็เป็นของธรรมชาติหรือเป็นของพระเจ้าไปแล้วจะเอาอะไรมาเป็น ของกูอีกเล่ามันเป็นไปไม่ได้ นี่เรียกว่ามันรู้จริง มันก็ไม่คิดไม่โง่ ที่จะไปเอาอะไรมาเป็นของตน นี่เขาเห็นว่ามันเป็นเช่นนี้มันเป็นเช่นนี้มันเป็นเช่นนี้ มันไม่เป็นอย่างอื่นเลย อย่าทำให้ผิดเลย เมื่อเห็นความเป็นเช่นนี้เองดังนี้แล้ว ก็ไม่มีความคิดที่จะให้มันเป็น <coughs> ผิด ที่เรียกว่ามืดหรือเรียกว่ากิเลส ให้มันเป็นจิตที่สว่างไสวรุ่งเรืองขาวผ่องอยู่ เป็นปกติ เรามานั่งกับธรรมชาตินี่ได้เปรียบ เรามานั่งกลางธรรมชาติอย่างนี้ธรรมชาติช่วย ให้จิตของเราหยุดหรือเย็น หรือหยุด จากการที่จะไปเที่ยวคว้าเอาอะไรมาเป็นตัวกูเป็นของกู ถ้าเราเดินอยู่ในตลาดในบ้านในเมืองในย่านที่มีคนพลุกพล่านนั่นนะ สิ่งเหล่านั้นมันแวดล้อมให้จิตของเราคิดไปทำนองที่จะเอาอะไรมาเป็นตัวกูของกูมันผิดกันมาก ท่านมาทำพิธีอา มาฆบูชากันที่นี่มันได้เปรียบกว่า จะเลี้ยวไปทางไหน ล้วนแต่มันบอกว่า หยุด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 บ้ากันเสียทีหยุดมีตัวกูของกูกันเสียที เนี่ยอาตมาพูดอย่างนี้จะฟังถูกหรือไม่ฟังถูกว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เลี้ยวไปทางไหน ก็คล้ายกับว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยมันบอกว่าหยุดหยุดหยุดบ้ากันเสียทีหยุดร้อนกันเสียทีหยุดโง่กันเสียที อย่ามีอะไร เป็นของกูหรือเป็นตัวกู เพราะว่าสิ่งทั้งหลาย มันเป็นเช่นนั่นเอง อาตมาอยากจะ ขอร้องท่านทั้งหลายจำไอ้คำสามพยางค์นี้ ไว้ เป็นอนุสรณ์พิเศษสำหรับการทำมาฆบูชา ในวันนี้คือปีนี้ ทุกๆปีอาตมาก็ได้ฝาก คำที่จะเป็นอนุสรณ์สองสามพยางค์ สำหรับเป็นเครื่องยึดถือประจำใจไปทุกปีสำหรับปีนี้ก็จะขอฝากคำว่า เช่นนั่นเอง ให้ติดไปมันก็แขวนคอเอาไป คำว่าเช่นนั่นเอง เป็นหัวใจ ของพระพุทธศาสนา อย่างที่ว่าเมื่อตะกี้นี้ก็พูดว่าไม่ทำบาปเพราะเห็นความเป็นเช่นนั่นเองของบาป ทำบุญหรือความดีเพราะเห็นความเป็นเช่นนั่นเองของความดี ทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้วก็เพราะเห็นความเป็นเช่นนั่นเอง ของ ความผ่องแผ้วของจิต